เริ่มพิธีกรรมพิธีการได้แล้วนะ
ครับต่อไปอาราธนาศีลอุโบสถพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังขาสมนาคตัง อุโปสถังยาจามา ทุติยามปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังขาสมนาคตัง อุโปสถังยาจามา ตาติยามปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังขาสมนาคตัง อุโปสถังยาจามา
ตั้งใจสมาทานศีล ก่อนที่จะสมาทานศีลหลวงพ่อจะทำความเข้าใจกับคณะสัตยาญาติโยม ที่มาในวันนี้ <coughs> เพราะว่า ศีลวันนี้เป็น ศีลสตาร์ทใหม่เรียกว่าศีลเริ่มต้น เพราะในพรรษาที่พวกเราได้หมายมั่นปั้นมือว่าในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะรักษาอุโบสถศีลตลอดไตรมาส3 เดือนทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำแต่บางคนก็จะสมาทานศีล5ใน8 ค่ำ 15 ค่ำหรือบางคนมากกว่านั้นก็สมาทานตลอดไตรมาส3 เดือนก็มี เพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวัน เริ่มต้นใหม่ขอให้พวกเราทุกๆท่านคณะสัตยาญาติโยมทุกคน ให้ตั้งต้นใหม่เตรียมพร้อม อย่าได้ให้ขาดเหลือขาดตกบกพร่องที่เราได้ตั้งใจไว้นะ ตามไม่จริงก็เดือนหนึ่ง อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวได้3 เดือนกับเพียง12 วัน เราจะประกอบคุณงามความดีเพียง12 วันในพรรษานี่ไม่ได้ก็รู้สึกว่าการ นับถือเลื่อมใสศรัทธา ในจิตในใจของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าจะอ่อนล้าอ่อนถอยไปก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะ เพราะนั้นให้พวกเราตั้งใจในพรรษาที่จะถึงที่ขณะเดียวนี้ล่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันพระนี่เป็นวันพระแรกนะพอแรม8 ค่ำ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้รักษาศีล 8หรือศีล5ให้คงเส้นคงวา3 เดือน เพียง12 วัน เพราะนั้นให้พวกเรา ตั้งจิต อย่างหลวงพ่อบอกว่าตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานคือตั้งใจมั่น ว่าจะรักษาศีลอุโบสถให้ได้นะ ถ้าเราไม่ตั้งใจมั่นเลาะแหละนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เลาะแหละไปเรื่อยโกหกตัวเองไปเรื่อยเป็นครั้งครั้งคราวคราวเป็นปีๆเดือนๆไปเรื่อย หาจุดยืนไม่ได้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีลอุโบสถ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย
สาธุ
ตอนนี้ไป หลวงพ่อจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟัง ก่อนนั้นลูกหลานถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์เป็นวันรักษาศีล ในพรรษาเป็นวันแรกนะ แล้วก็วันนี้ ทางคณะสงฆ์แต่สมัยหลวงปู่ อุดมยานโมลีหลวงปู่จันทร์ศรีจันทธิโปเจ้าอาวาส วัดโพธิสมภร ท่านจะจัด บอกคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเข้าไปกราบคารวะองค์หลวงตา วันนี้นะเพราะว่าเป็นวันพระ8 ค่ำ แรกนะ ท่านจะเข้าพาเข้าไปกราบ วันนี้พระสงฆ์ก็คงจะเข้าไปกราบวัด คารวะ องค์หลวงตามหาบัว ตามถือตามเป็นประเพณีแต่หลวงพ่อคงไม่ได้เข้าไปเพราะว่าหลวงพ่อ ได้กราบคารวะในวันที่17ในวันวางศิลาฤกษ์ ในวันที่ เซ็นสัญญาเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาแต่หลวงพ่อจะเข้าไปวันที่12สิงหาเนอะ หลวงพ่อจะเข้าไปวันเกิดของหลวงตา หลวงพ่อจะเข้าไปอยู่วันที่12ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ อันนี้ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละถ้าจะเข้าไปวันนี้แล้วก็12สิงหาเข้าไปอีกก็รู้สึกว่า กระชั้นชิดกันเกินไป วันนี้หลวงพ่อก็เลยยกมือไหว้กราบคารวะองค์หลวงตาอยู่ที่วัดของเรา พร้อมกับคณะสงฆ์ หมู่ใหญ่ที่จะเข้าไปกราบคารวะ องค์หลวงตาในวันนี้นะ คงเข้าไปก็คงจะประมาณสักตอนบ่ายโมงมั้ง พอรอวัดต่างๆเข้าไปพร้อมกันแล้วก็กล่าวคำคารวะองค์หลวงตา รูปเหมือนหลวงตาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น รูปเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอยู่ที่ศาลาใหญ่วัดป่าบ้านตาด คงจะกล่าวมหาเทเรปมาเทนะนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นกล่าวกรรมคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในวันนี้ วันแรม8ค่ำแรก ของเดือน การที่เข้าพรรษานะ <coughs> อันนี้ถ้าว่าผู้ใดศรัทธาญาติโยมผู้ใดอยู่ใกล้ อยู่แถบละแวกแถวละแวกนั้น ก็คง เข้าไป พร้อมกับคณะสงฆ์ก็ดีนะ <coughs> ก็ไปกราบพบกราบคารวะมุดน้ำดำหัว องค์หลวงตากับคณะ หลวงปู่หลวงตาต่างๆที่วัดป่าบ้านตาดนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่16 กรกฎาคมพุทธศักราช 2560 เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันพระด้วย เพราะนั้นขอให้พวกเรา คณะทาญาติโยมทุกคนนะที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวตั้งแต่นู้นตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษามา ก็ให้พยายามย้ำเตือนว่าในพรรษานี้เราจะเอาอะไร แต่มาถึงใน8เข้าพรรษามาได้8วันเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เราตั้งจิตอธิษฐาน มันขาดตกบกพร่องไปมีอะไรบ้าง เรากราบไหว้พระทุกวันมันขาดไหม อันนี้ก็อยากจะให้พวกเราทบทวนดูเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อวานหลวงพ่อเองก็ได้พูดเกี่ยวกับ การเป็นอยู่กฎระเบียบ หรือว่าการเคารพคารวะ ผู้น้อยผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคารพคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่พวกเรา ที่ได้ รู้จักธรรมะ ได้ศึกษาธรรมะก็ได้คำแนะนำจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะนั้นเราจึงถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้นำทางสำหรับพวกเรา แต่วันนี้นะหลวงพ่อจะพูดเกี่ยวกับ เรื่องสมาธินะทีนี้นะ เป็นแนวความคิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ไป อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในการ เลี้ยงชีพเท่านั้นในการเป็นอยู่เท่านั้นยังไม่เพียงพอ แต่นี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนวิธีการคิด ให้กับพวกเราคิดยังไง ที่ว่าคิดเป็นสัมมาทิฏฐิคิดยังไงเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดผิดคิดถูกนะพูดง่ายๆคำว่าคิดผิดคิดถูกเขาเนี่ยมันมีหลายระดับนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ตั้งแต่คิด เขียนกอไก่ผิดนะเขียนเลขหนึ่งผิดนะมันมาจากนู้นเลยแต่เริ่มแรก ชีวิตของเรามันผิดกับถูกผิดกับถูกมาตลอดนะ ที่มันเป็นกลางๆมันมีน้อย ตอนนี้คำว่าผิดถูกคำนี้นะ มันเริ่มต้นมา จนถึงมาถึงจุดปัจจุบันนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละ เราจะต้องศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไร ที่จะให้พวกเราคิดถูก แล้วก็ชำระ กายวาจาชำระใจของเราให้ถึงมรรคผลนิพพาน ตามแนวแถว พระพุทธเจ้าตามแนวแถวอริยประเพณี ที่พระพุทธเจ้า มีพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า เป็นความประสงค์ของ พระสงฆ์สาวกหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ว่าอยากแนะนำสั่งสอนพวกเราเนี่ย ลูกหลานทั้งหลายเนี่ยให้คิดยังไง จึงจะชำระจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น พวกเราไม่ต้องมองคนอื่นมองตัวเองนี่ละ แต่เราเกิดมาเป็นยังไง แต่ละวี่แต่ละวัน หิว หามาใส่ท้องแล้วก็ถ่ายไปแล้วก็หิวก็มาใส่ท้องแล้วก็ถ่ายไป ผลในสุด ทั้งที่มันจะอยู่กับเรานานผลในสุดก็แก่ เท่าชราไปเรื่อยๆผลในสุดก็ถึงจุดจบของชีวิตเนี่ย เกิดมาพบหน้าชาติหน้า ก็คงจะเป็นอย่างนี้อีกถ้าเป็นมนุษย์นะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติมันก็ต้องทุกข์อย่างนี้แหละ จะทำยังไง จึงจะไม่มา ทุกข์เวียนว่ายตายเกิดอีกด้วยเหตุอันใดด้วยประการใด อันนี้แหละคือว่าคิดยังไงในจุดนั้นน่ะ อันนี้คือเราต้องศึกษาในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นบรมครูของพวกเรานะ ที่ท่านไปค้นคว้าศึกษาไปค้นคิด ถึง6 ปี ตามอยู่ตามลำพังพระองค์ ที่อินเดียที่พุทธคยา นั่งคิดนอนคิดเดินคิด ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะทั้ง6 ปี ไปค้นคว้าศึกษาอยู่ในป่าตามลำพัง นั่นแหละอันนี้ให้พวกเราให้ฟังดูละพระพุทธเจ้า ไป ค้นคิด ที่หลักธรรมที่มาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเราเนี่ยไม่ใช่ว่า คิดประเดี๋ยวประดาวได้มาแล้วก็มาบอกมากล่าวไม่ใช่นะพระองค์มั่นใจ ที่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันเดือน6 เพ็ญนั่นนะวันนั้นแหละเป็นวันที่พระองค์ตัดสินพระทัยตัดสินใจ แน่วแน่ บรรลุผล สำเร็จผล เรียกว่าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเดือน6 เพ็ญพระองค์ทำยังไงเนี่ยตรงนั้นเราศึกษานะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาท่านแล้วนะท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าในคืนวันนั้นท่านนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย จากนั้นก็มือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง จากนั้นก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก อันนี้คือกรรมฐานของพระพุทธเจ้าจากนั้นพระองค์ก็ เกิดความจิตใจสงบนิ่งเกิดความรู้พิเศษขึ้นมาเนี่ย ปุเพนิวาสานุสติญาณตอนหัวค่ำ เที่ยงคืนจุตูปปาตญาณ จวนสว่างอาสวัคยญาณ นี่แหละได้ญาณ3อย่างในวันเดือน6เพนั้น อันนี้ก็คือแนวแถวของพุทธะ จากนั้น พวกเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่มั่นกับหลวงตามหาบัวเนี่ย ที่หลวงพ่อได้ศึกษาหรือหลวงปู่ล่าอย่างนี้ ที่หลวงพ่อเข้าศึกษาจากท่านท่านก็แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยจะเดินตามอย่างไร นี่แหละให้พวกเราท่านทั้งหลายท่านบอกว่าก่อน ที่จะนั่งสมาธิถ้าหากว่าเป็นไปได้นะถ้าว่าเรามีเวลาอย่างวันพระอย่างนี้แหละ รักษาศีลธรรมาทานศีลเรียบร้อยแล้วนะ เราไปหาที่พักของเราเราก็ไหว้พระสก่อนละหังสวากโตสุปฏิปันโน จากนั้นก็นะโมตัสสะ ภะคะวะโต นะโมสามจบ จากนั้นเราก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาอันนี้คือก่อนที่เราจะนั่งสมาธินะ จากนั้นเราก็ แผ่เมตตาเสร็จแล้วเราก็กราบ3 ครั้งแล้วก็นั่งขัดสมาธิอะไรทำอย่างพระพุทธเจ้า ท่านพานั่งเนี่ยอย่างพระพุทธรูปเนี่ยอย่างพวกเราเห็นนี่นะนั่งอย่างนี้แหละ หรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้หรือจะนั่งพับเพียบก็ได้ เพราะสุขภาพของคนเราไม่เหมือนกัน ถ้าบางคนนั่งขัดสมาธิเนี่ยมันก็ มันนั่งไม่ได้นานมัน ขัดมันขวางนะ จะนั่งพับเพียบก็ได้นั่งเก้าอี้ ก็ได้ จากนั้นก็ พอนั่งเสร็จแล้วปนมมือขึ้นระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยกครูซะก่อน เพราะเรา มีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว จากนั้นเราปนมมือขึ้นระหว่างอกนะ ไหว้ครูซะก่อนพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธคือพระพุทธเจ้าธัมโมก็คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสังโฆก็คือ พระสงฆ์สาวก ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจนมาถึงเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรา เราก็นึกว่าสังโฆ เป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ เสร็จแล้วก็เอามือลง พอมือลงนะกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธแต่ พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ได้สังเกตไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านภาวนานะท่านไม่ได้บริกรรมพุทโธนะ พันท่านเพียงแต่ว่ากำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกนั้น แต่หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวครูบาอาจารย์ศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านบอกว่าถ้าบริกรรมอย่างพระพุทธเจ้ามันหลุดได้ง่ายมันเผลอได้ง่าย มันลืมมันหลง เงื่อนได้ง่าย มันเผลอได้ง่าย ควรจะสำทับพุทโธเขาด้วยนะ บริหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือวิธีการภาวนา นี่แหละอานิสงส์ด้วยว่าการภาวนาเนี่ย มันทำไม่ได้ยากทำง่าย แต่ถ้าว่าเราขับรถ คนที่ขับรถขับไปนะระวังระเวียงระวังถนนหนทางต้องใช้สติ ในการขับรถแต่เราผู้นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนั่งในรถนะ เราก็กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธดูใจของตนเอง ไปด้วยอันนี้ก็คือการภาวนาเหมือนกัน แต่เมื่อเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจหลายๆครั้งต่อหลายหน พอเรานั่งประจำที่อยู่ตามลำพัง เปลี่ยวเปลี่ยวสงบสงบนะ เราก็นั่งกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ นี่แหละใจของเราจะได้รับความสงบ ร่มเย็นเป็นสุขนะทีนี้สุขกายสุขใจนี่แหละวิธีการภาวนาและลูกหลานนะอานิสงส์มากนะในการภาวนา ให้ทานรักษาศีลสู้นั่งภาวนาไม่ได้นะ อานิสงส์แห่งการนั่งภาวนานี่ได้อานิสงส์มากกว่านะ จากแล้วเมื่อเรานั่งภาวนาแล้วนั่งนานไหมหลวงพ่อนะนานนานเท่าที่จะนานได้นะ แล้วก็เดินจงกรมด้วยนะ เดินจงกรมกันพยายามเดินให้นานเดินกันนั่งนะ เนี่ยนะในพรรษาเนี่ยนะ หลวงพ่อเองศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานก็เหมือนกัน ในพรรษาเนี่ย วัน8 ค่ำ 15 ค่ำเนี่ย ควรจะอดนอน ทดลองหน่อยสิอดนอนไม่นอนตลอดทั้งคืน มีแต่ยืนมีแต่เดินกับนั่ง ไม่นอนเลยแล้วก็บริกรรมให้ บริกรรมภาวนาให้ใส่ใจพิเศษ แต่อย่าไปคุยกันนะถ้าคุยกันแล้วไม่ดีเลยนะ เพราะว่ามันจะออกไปทางสัญญาอารมณ์ต่างๆปุ่งฟุ้งอีกต่างหากเพราะนั้นเราไม่ต้องพูดคุยกันในขณะที่เราจะเร่งภาวนาเร่งความภาคความเพียร มีแต่สติสัมปชัญญะอยู่กับตนเอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโทก้าวขวาขวาพุทขาซ้ายโทน เราภาวนาหรือว่าเรานั่งอยู่เฉยๆก็ให้มีสติสัมปชัญญะ เรานั่งอยู่ในอิริยาบถไหน เรานั่งอย่างไร ในขณะที่เรานั่งอยู่ นี่แหละให้มีสติอยู่กับตนเองอยู่ตลอด นี่แหละให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะทาญาติโยมนั่นแหละวิธีการประพฤติปฏิบัติ ไม่ต้องพูดมากเรื่องปฏิบัตินะพูดน้อยๆแต่ให้ลงมือปฏิบัติเลยนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดถ้าเราพูดมากก็ ฟันเฟือแล้วว่า ไอ้คือมันไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไง เนี่ยแต่ตามจริงจับต้นชนปลายกันเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดบางแรกอะไหว้พระ กราบพระซะก่อนเมื่อเราจะนั่งภาวนาถ้าถึงกุฏิของเรานะที่พักของเราอยู่ตามลำพังแล้ว กราบพระซะก่อนอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนนโมตัสสะพุทธังธัมมังสังฆังแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลจากนั้นก็ นั่งขัดสมาธิเลยนะกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนั่งให้นานที่สุดนะ เป็นทั้ง 2-3 ชั่วโมง ทางนั่งตามลำพังนะ จากนั้นก็เมื่อออกจากสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิในวันนี้ก็ขอให้เป็น ภวะปัจจัยขอให้ดวงวิญญาณ หรือว่าท่านผู้ใดที่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับข้าพเจ้าให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า ทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณ อันนี้เราก็อุทิศถวาย อุทิศกุศลครับพร้อมกันก็ ให้อุทิศทำบุญให้กับตนเองด้วย กิจการงานสิ่งไหนก็ตามที่มีอุปสรรคของข้าพเจ้าจะได้มีอุปสรรคเน้อโดยอานิสงส์ ศีลอานิสงส์ทานอานิสงส์ภาวนาของข้าพเจ้าขอให้ครับชีวิตของข้าพเจ้าเป็นไปด้วยความราบเรียบร้อยราบรื่นจะได้มีอุปสรรค ตลอดไปจนถึงมรรค สำเร็จมรรคผลนิพพาน ตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นอีกนะจากนั้นเราก็ประกอบแต่คุณงามความดีไปเรื่อยสิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดี ถ้าคิดทำพูดในสิ่งที่มันไม่ดีแล้ว กรรมที่ไม่ดีการกระทำคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีกรรมที่ไม่ดีนะจะตามสนอง จะให้ผลกับเรา ไม่มีใครเราจะเดือดร้อนนะเรานั่นแหละจะเดือดร้อน เมื่อภายหลังเมื่อเรา ทำกรรมลงไป ที่ทำกรรมลงไปแล้วนั้น นะขอให้พวกเราทุก หลานศรัทธาญาติโยมทุกคนนะวันนี้เป็นวันพระอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว อยากจะให้พวกเราประกอบคุณงามความดีอย่าให้ขาดตกบกพร่องในพรรษานี้นะ อย่างที่หลวงพ่อได้ย้ำแล้วย้ำอีกว่า3 เดือนกับเพียง12 วัน เรายังเอาดีไม่ได้เพียง12 วันเราก็ชักจะย่ำแย่ไปเสียแล้วนะ มองตัวเองนะเละเทะละเลือนเกินไปเสียแล้วนะ ให้ขันน็อต ใส่ใจสักหน่อยนะ ให้ประกอบคุณงามความดี ถ้ามันขาดแล้วหลวงพ่อมีความจำเป็นในวันนั้นนะจะทำยังไง อันนั้นเราต้องเบิกถอยหลังอีก เบิกถอยหลังไกลๆก็ว่าไม่ให้มันขาด ถึงจะมันขาดเมื่อวานเนี่ยเอาเถอะมันขาดวันเมื่อวันนี้ มันเมื่อมีโอกาส ข้าพเจ้าจะรักษาศีลทดแทนวันที่มันขาดข้าจะไหว้พระทดแทนเมื่อวันขาด หรือว่าเราจะทำสิ่งไหนที่มันขาดในวันนั้น ที่เราตั้งจิตตั้งใจมั่นไว้แล้วนะ คือให้ทดแทนอย่าให้ขาดนะเหมือนกับผ้ามันขาดผ้ามันขาดแล้วก็ต้องปะชุนใช่ไหมล่ะ จะให้มันขาดโหวอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะ ใครขาดโหวอยู่นั้นคล้ายๆแบบใจของเรา มันนึกขึ้นมาเมื่อไหร่โอ้มันขาดนะ นึกขึ้นมาขาดมันขาดกระปะชุนซิ ให้เขาทำให้มันเต็มขึ้น ทำทดแทน วันที่มันขาดนั้น มันอยู่ในใจของเราทั้งหมดคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานถ้าเรา มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วมันอยู่ในจิตใจของเราทั้งหมดนั่นแหละ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะแล้วก็พร้อมกันอุทิศส่วนกุศลด้วยวันนี้ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมก็มามากวันนี้ และอุทิศส่วนกุศลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ถ้าท่านดวงวิญญาณท่านผู้ใดตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวาชันตุสาปาโร โค วินาศตุมา ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวานคณาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลา รัตนัตยานุภาเวนา โดคาโลคาพยาเวลาโซกาสตุจุปัทวานอาเนกาอันตรายาปีวินาศสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุเจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน ตาตาวัสสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ราคันตุสาปเดวตา สามบามบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลัง นุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต